เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะจ๊ะตอนนี้ฮะเราจะมาสอนผมจะมาสอนไม่ใช่เราสิผมจะมาสอนวิธีการทำปกคลิปแบบง่ายๆนะเป็นแนวทำปกคลิปแบบแนวภาพตัดปะนะฮะก็คือน่าจะง่ายสุดแล้วนะในการทำปกคลิปคือมันไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไรกันมากแค่เอาภาพมาตัดแปะตัดแปะอะไรอย่างนี้นะแต่ว่ามันก็สวยไปอีกแบบนึงนะแล้วมันก็ทำง่ายด้วยโอเค ขั้นแรกนะฮะเราก็เอารูปที่เราจะทำปกมาก่อนนะฮะ นี่ผมเตรียมไว้แล้วรูปนี้นะผมจะมาทำเป็นปกคลิปผมจะทำปกคลิป ที่ผมกินมาม่าเผ็ดนี่ผมจะทำปกคลิปของวิดีโอตัวนี้ ผมรูปภาพนี้ผมก็ snap มาจากโปรแกรมตัดต่อ วิดีโอนะฮะ ผมจะไม่ถ่ายรูปแยกผมจะชอบแบบ snap มาชอบแคปมาแหละจากโปรแกรมตัดต่อโอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลย พอเรามี ภาพตัวนี้แล้วใช่ไหมคือภาพหลักที่เราจะเอามาแต่งให้มันเป็นหน้าปกคือตอนนี้ผมมีจินตนาการในหัวสมองแล้วนิดนึงเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่า เราจะทำอะไรต่อผมจะแบ่งตัวนี้ให้เป็น2รูปภาพครับคือจะ copy คือจะสร้างมันมาอีกอันหนึ่งอ่ะวิธีการสร้างขึ้นมาอีกอันนึงง่ายๆอย่างรวดเร็วคือกดปุ่ม Ctrl นะฮะแล้วก็กดตัว J ปุ่ม Ctrl ค้างไว้แล้วก็กดตัว J นะปึ๊บเห็นไหม มันก็จะมีอีก layer หนึ่งขึ้นมาซึ่งเป็นรูปภาพเดียวกันเลยนะครับผม2อันนี้ หลังจากนั้นเนี่ย ผมจะทำการตัดรูปภาพที่อยู่ข้างบนฮะนี่ให้เราคลิกรูปภาพตรงนี้นะฮะ แล้วผมจะตัด ผมจะใช้เครื่องมือตัวนี้ในการตัดนี่ เดี๋ยวขอซูมเข้าไปก่อน วิธีการซูมก็กด Ctrl ค้างไว้ครับแล้วก็กดบวกนี่ฮะ กด Ctrl บวกถ้า กด Ctrl แล้วกดลบเนี่ยมันก็จะ zoom out Ctrl บวกก็จะ zoom in นี่ง่ายๆฮะก็ zoom out เข้าไปเพื่อดูรายละเอียดของ สิ่งของที่เราจะตัดนะฮะโอเคเราเลือกตัวนี้มาปึ๊บ แล้วเราก็เริ่มตัดมันครับวิธีการตัดก็คือคลิก1ครั้ง ก็จะลาก1เส้นลากไปเรื่อยๆอย่างนี้ ที่จริงมันมีโปรแกรมมันมีเครื่องมืออื่นที่ตัดง่ายกว่านี้อยู่ครับแต่ว่ามันจะไม่ละเอียดเครื่องมือนี้คือละเอียดสุดแล้ว นะฮะ แต่ว่าผมชอบใช้อีกเครื่องมือหนึ่งแต่ผมลองแล้วแบบรูปภาพมันไม่ได้อะ รูปภาพมันไม่ได้ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกัน เผื่อได้ใช้โอเคแล้วก็มานี่ ปรับ ปรับ แล้วก็ ตรงนี้ อ้าว เบี้ยวเอาช่างมันครับช่างมัน นี่ ดูตามนะฮะดูตามใครที่ เริ่มฝึกหัดในการใช้โปรแกรมนี้นะฮะ ค่อยๆดูใจเย็นๆครับผมอย่ารีบอย่ารีบค่อยๆดูไปนะ เพราะว่าผมเคยทำวิดีโอสอน นู่นนั่นนี่หลายอย่างแล้วแบบส่วนใหญ่จะไม่ค่อยดูกันแล้วทักมาถามอ่ะ คือผมรู้นะใครที่เวลาทักมาถามแล้วไม่ได้ดูอ่ะ ผมรู้เลยแหละนะเพราะว่า ดูจากการถาม มันแบบบางอย่างก็ไม่น่าถามอะไรอย่างนี้เนาะ ผมรู้ได้เลยว่าไม่ดูแล้วแบบผมจะไม่ค่อยอยากตอบอะถ้าคนที่ ไม่ดูหรือแบบดูผ่านๆแล้วมาถามเลยอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมจะไม่ค่อยอยากตอบ ให้แนะนำให้ดูก่อนถ้าไม่เข้าใจค่อยถาม ถามได้ไม่ใช่ว่าถามไม่ได้นะแต่ว่า ให้ดูก่อนโอเค พอผมตัดแบบนี้แล้วใช่ไหม ทำแบบนี้แล้วใช่ไหมผมก็จะกดอันนี้ครับผม select เนี่ยแล้วก็กด invert ฮะ ปึ๊บนะพอกด invert เสร็จแล้วให้เรากด delete 1ครั้งครับผม นี่ กด delete 1ครั้งมันก็จะในนี้จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ว่าในนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วเดี๋ยวผมจะปิดอันที่2เห็นไหมมันจะเหลือแค่กระป๋องมาม่าตัวนี้แหละ เป็นไง แล้วผมจะทำไงต่อล่ะ แล้วก็มายกเลิกการselect ครับผมก็นี่ครับ deselect นี่เห็นไหมมันก็จะยกเลิกการ select แล้วคราวนี้ กระป๋องมาม่าตัวนี้ก็จะ สามารถ อ้าวเดี๋ยวนะผมยังไม่เปลี่ยนอุปกรณ์โอเคกระป๋องมาม่าก็จะ ขยับได้แล้ว แต่ว่า สิ่งที่ผมต้องการคือผมต้องการจะให้กระป๋องมาม่าเป็นอีกมิติหนึ่งของรูปภาพครับผมคือผมจะใส่ เงาให้มันลองดูฮะลองดูอ่ะแบบนี้ไหม แบบนี้ก็สวย นี่ โอเคเห็นไหมก็จะมีเงาคราวนี้ผมก็จะทำกับอีก2อันนี้ด้วยนะ แล้วผมก็จะก๊อปมาอีก layer หนึ่งนะฮะก๊อปปั๊บมาเห็นไหมกด Ctrl J เหมือนเดิมครับคลิกใส่ตัวนี้แล้วกด Ctrl J ต้องการก๊อปอะไรคลิกใส่ตัวนั้นครับแล้วกด Ctrl ค้างไว้บวกตัว J ฮะนะ ผมก็มาทำกระป๋องโค้กครับเดี๋ยวผมจะลองใช้อุปกรณ์อันอื่นดูนะฮะ ลองอุปกรณ์นี้ดู นี่ อุปกรณ์นี้ก็จะใช้ค่อนข้างง่ายครับแต่ว่าภาพต้องละเอียดนะต้องแยกวัตถุ ระหว่างวัตถุออก ให้อย่างชัดเจนนะครับมันถึงจะ อุปกรณ์นี้ถึงจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนี่เพราะว่ามันจะ เป็นการ auto อะ auto ถ้ารูปภาพไม่ละเอียด มันก็จะ ใช้งานได้แบบไม่เต็มที่โปรแกรมนี้แต่เห็นไหมมันก็จะมีการแบบ เลยออกมาแต่ไม่เป็นไรเราเก็บรายละเอียดได้เลยนิดหน่อยไม่เป็นไรครับ เลยนิดหน่อยไม่เป็นไรภาพนี้ น่าจะได้อยู่โอเค เรียบร้อยก้นกระป๋องด้วยนิดนึง นี่ นี่โอเค คราวนี้รายละเอียดเราจะเก็บยังไงเดี๋ยวตรงนี้มีนิดนึงผมจะทำให้มันเล็กลง นี่เพื่อมาแคปตรงนี้อันนิดนึงตรงนี้ด้วย ไอ้พวกที่มันเกินมาครับ เกินมาเนี่ยผมจะเก็บให้ดูนะวิธีการเก็บรายละเอียด พวกที่เกินมานะ กดตัวนี้ฮะนี่ฮะนี่ ปึ๊บมันจะกลายเป็นสีแดงแบบนี้ฮะให้เราซูมเข้าไปกด Ctrl แล้วกดบวกฮะซูมเข้าไปดู ตรงที่มันเกินมาแล้วทำยังไงต่อฮะ กดที่ ตรงนี้ฮะอุปกรณ์นี้ นี่มันจะเขียนว่าอะไรวะ นี่บัตทูเนี่ย ก็ ระบายเลยระบายให้มันเป็นสีแดง นี่เห็นไหม แล้วลองกดตัวนี้ออกดู นี่ เห็นไหมส่วนเกินก็หายไปแล้ว ตรงนี้มีเกินนิดนึงกดบัตทูระบายไป เห็นไหม เรียบร้อยง่ายเห็นไหมคราวนี้เราก็กดเหมือนเดิมครับ select แล้วก็ invert คราวนี้ก็กด delete 1ครั้งครับผม ปรับนี่เห็นไหมตรงนี้จะเปลี่ยนแปลงแล้วเดี๋ยวเราปิดตาดูนี่เห็นไหมครับ แล้วก็มากด deselect ยกเลิกการ select นะ แล้วผมก็จะใส่เงาให้มันเป็นแบบเหมือนอันนี้ ดูนะ ปึ๊บเห็นไหมครับมันก็จะเหมือน มีความเด่นขึ้นมาแล้ว จากเดิมที่มันจะเหมือนเป็นภาพเดียวกันแต่มันจะมีความเด่นขึ้นมาแล้วนิดนึงโอเคคราวนี้เรามากระป๋องมันฝรั่งกันเหมือนเดิมครับผมก็จะกลับมา Ctrl บวก J นี่ แล้วก็ไปอย่างรวดเร็วครับคราวนี้น่าจะรู้วิธีการตัดกันแล้วนะผมจะไปอย่างรวดเร็วเลย นี่ ไปอย่างรวดเร็วนะ โอเคตัดเสร็จแล้ว ตัดเสร็จแล้ว โอ้ย มันไม่เก็บก้นกระป๋องให้ผมอะ ตรงนี้เหลือนิดนึง ผมต้อง ลดขนาดของอุปกรณ์ลง ถ้าขนาดของอุปกรณ์ใหญ่มันก็จะ เหมือนแคบไปเยอะแล้วก็ นี่ครับประมาณนี้ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้ เพราะว่าผมเป็นคนทำงานไม่ละเอียด <laughs> มันเป็นศิลปะฮะ โอเคประมาณนี้ละกัน แล้ว มีเกินมานิดนึงครับไม่เยอะไม่มีผลต่อรูปภาพ ก็เหมือนเดิมครับผมพอเราแคปเสร็จแล้วก็ select ครับ invert ครับผมกด delete ปั้งนี่เห็นไหม เรียบร้อย แล้วก็กด deselect โอเค ใส่เงาให้มันครับผม คลิกขวานะฮะ มาที่ blending นะครับ option อันแรก แล้วก็มา shadow นี่ drop shadow ก็คือมันจะมีเงา ประมาณนี้ฮะ คราวนี้ผมจะใส่เอฟเฟกให้มันครับผม เพราะว่ามันเป็นมาม่าเผ็ดอ่ะ มันต้องมีความตื่นเต้นในรูปภาพนึกออกไหม ผมได้โหลดรูปภาพมาแล้ว รูปภาพนี้มีชื่อว่า Anime Zoom Anime Zoom นะฮะ เดี๋ยวดูตรงนี้นะฮะ ผมโหลดมาแล้ว anime zoom png ตรงไหนเอ่ย Anime Zoom เดี๋ยววะ อยู่ไหนวะเนี่ย อ้าว เฮ้ย ทำไมมันไม่เจอล่ะเนี่ย นี่ไง อ่ะ รูปภาพนี้ก็จะเป็นเหมือนให้ความตื่นเต้นในรูปอะนึกออกไหมนี่รูปภาพที่เป็นไฟล์ .png นะครับ พื้นหลังจะเป็นสีจุดๆตารางหมากฮอตอย่างนี้ แล้วเราสามารถเคลื่อนย้ายได้นะ แล้วมันจะเป็นโปร่งแสงนะ มันจะเป็นโปร่งแสงนี่ เห็นไหมมันจะเป็นโปร่งแสง เราก็ทำการลากมัน เดี๋ยวเมื่อกี้ผมลากมาเลยนะ เนี่ย ผมลากจากตรงนี้มาตรงนี้ นี่เห็นไหม มันมา2อันแล้ว เราลบออกสักอันนึงฮะ โอเค แล้วเราก็ทำการขยายมันให้เต็มครับ กด Ctrl แล้วก็ตัว T ฮะ Ctrl ค้างไว้แล้วก็ตัว T ปึ๊บ นี่ มันจะมีกรอบขึ้นมาอย่างนี้ เราก็ลากขยายมันซะ ให้เต็มครับ นี่เห็นไหมปั๊บ ก็จะเหมือน โอ้โห เหมือนตื่นเต้นมาก แต่ว่ามันเกะกะไป ผมจะให้มันเล็กกว่านี้ ผมก็กด Ctrl T เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ลากมันออกมาอีกครับ ให้มันใหญ่กว่าเดิมอะนี่ ประมาณนี้ละกันนะฮะ เพราะว่าเหมือนมันจะเต็มไปนะเมื่อกี้ โอเค แล้วผมจะ เดี๋ยวลองใส่เส้นให้มันดูดิ ว่ามันจะเข้าไหมลองดูนะ เส้นสีขาว ผมอยากได้เป็นสีขาวอะแล้วเราก็ลดขนาดของเส้นครับ สักเบอร์1พอ ไม่ได้ว่ะ ไม่เหมาะว่ะ ไม่เหมาะว่ะ ลองเป็นเส้นสีแดงไหม ไม่เหมาะอยู่ดีฮะ ไม่เหมาะอยู่ดีฮะ งั้นผมว่าไม่ต้องใช้เส้นฮะ ลองเป็นเงาดู เป็นเงาดูดีขึ้นนะ โอเค ประมาณนี้ครับ แล้วก็ผมจะหาเขาเรียกอะไร เอฟเฟกต์ไฟนะฮะ เอฟเฟกต์ไฟ วิธีการหาก็พิมพ์คำว่าไฟ ไฟก็ได้ภาษาไทยเลย ใน Google ไฟจุด png นี่ อันนี้ผมหาให้ดูเลย นี่ไฟ .png เราอยากได้ไฟแบบไหนดี เผ็ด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 มันต้องประมาณนี้แล้วกัน ตัวนี้เป็น เหมือนผมจะมีแล้วนะเหมือนผมจะมีแล้วโอเคเดี๋ยวผม ขอดูที่ผมมีอยู่แป๊บหนึ่งนะฮะ ผมคิดว่าผมมี ผมมีแล้วผมมีไฟแล้ว โอเค นี่ไง ไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้สิ นี่ ไฟ อ๋อตัวนี้เป็นไฟล์แบบ ไม่ใช่ PNG ฮะ เราไม่สามารถตัดได้นะไม่เป็นไรเราก็ไม่ใช้ครับ เราตัดไม่ได้ มันเสียเวลาฮะเราเอาที่มันเป็น PNG นี่ไง นี่เป็น PNG แล้วผมก็จะมาใส่ ข้างหลัง ถ้วยมาม่า ผมอยากใส่มันเข้าไปในถ้วยมาม่า ผมจะทำยังไง นี่ ผมอยากใส่มันเข้าไปในถ้วยมาม่า นี่แบบนี้ คราวนี้มันก็จะ เลยออกมาในถ้วยมาม่าใช่ไหม แล้วเราจะทำยังไงล่ะ ผมจะ ก๊อปถ้วยมาม่าอีกอันหนึ่งนะฮะอันนี้คือกด คลิกแล้วก็กด Ctrl J นะฮะ ปึ๊บเดี๋ยวมันก็จะก๊อป layer มาอีกอันหนึ่ง แล้วคราวนี้ผมจะเอาเงามันออกซะเอาเงามันออกไป คราวนี้ ผมจะ ปิดไว้ ปิดไว้ปิดไฟไว้ด้วยปึ๊บ คราวนี้เราอยู่ที่ถ้วยมาม่าตัวนี้นะถ้วยมาม่ามี2อันแล้วนะตอนนี้เห็นไหม เราจะทำยังไง ผมจะ ตัดเอา ตรงนี้ฮะ ผมจะตัดเอาเฉพาะ ตรงนี้ จนมาถึงข้างล่าง นี่เวลาเราทำพวกนี้เราต้องใช้จินตนาการนะผมจะตัดมาแบบนี้เลย ประมาณนี้แล้วกัน นี่ เดี๋ยวคอยดูนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ทำไมผมต้องตัดแบบนี้ ไฟ ไม่ตะเกียบไหมไม่ตะเกียบแล้วกัน ไม่ตะเกียบ ไม่ตะเกียบ นี่ ตัดมาครับ ไม่ต้องตัดเนียนมากก็ได้ครับเพราะว่าเราต้องการแค่มันให้มันบังไฟให้มิดอ่ะผมตัดแบบนี้เลยเนี่ยไม่ต้องเนียนอะไรมากครับ นี่ เพราะว่า ผลลัพธ์เราต้องการแค่ให้มันบังไฟให้มิดแค่นั้นเองโอเคพอตัดเสร็จแล้วใช่ไหม ซูมออกมาเหมือนเดิมครับ invert นะแล้วก็กด delete หนึ่งทีปัง นี่กระป๋องมาม่าก็จะเหลือแค่นี้แล้ว แล้วก็กด Deselect นะฮะ นี่ แล้วคราวนี้เปิดไฟขึ้นมา ปึ้ง ไฟก็จะยังอยู่ข้างนอกอยู่ แล้วเราก็เอา layer นี้ฮะขึ้นมาไปไว้บนไฟ นี่เห็นไหม มันก็จะเข้าไปอยู่ในกระป๋องมาม่าแล้วแบบนี้เห็นไหมอุ้ยแต่ว่ามีแลบมานิดนึงไม่เป็นไรฮะ ช่างมัน เปิด layer หลัก นี่เห็นไหม มาม่าของเราก็จะมีไฟลุกท่วมแล้วคราวนี้ อะไรอีกอะเราทำอะไรอีกอะ ใส่ตัวหนังสือสวยๆแล้วกันนะ ใส่ตัวหนังสือสวยๆก็ มาที่ layer หลักครับผม background ตรงนี้ คลิกที่ ตัว T ตัวนี้ฮะรูปตัวหนังสือ เลือกฟอนต์ครับผมตอนนี้ผมใช้ฟอนต์นี้เป็นประจำอยู่แล้วแล้วก็คลิกเข้าไปตรงนี้แล้วก็พิมพ์ มาม่า เผ็ด ที่สุด ใน โลกนี่ แล้วก็ เปลี่ยนสีมันไหมเอาเป็นสีขาวแล้วกัน เป็นสี ถ้าเผ็ดนะเผ็ดเราจะสื่อถึงความเผ็ดต้องสีส้มๆนี่ แล้วก็กด ตัวนี้ฮะ กด Ctrl T ครับผม กด Ctrl T แล้วเราสามารถ ขยายมันเอียงมันซ้ายขวาหน้าหลังได้นี่ ผมจะเอียงๆหน่อยแล้วก็ขยายครับผมเวลากดขยาย ถ้าเรา ไม่กดชิปค้างไว้เนี่ยเวลาขยายเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ครับ มันจะ ไม่พอดีอ่ะ วิธีขยายคือ เรากดชิปค้างไว้ครับกดปุ่มชิปค้างไว้แล้วกดขยายเนี่ยเห็นไหม มันจะขึ้นมาพอดีกันเลยเนี่ย มาม่าเผ็ดที่สุดในโลกมันเอียงเกินไปนะ นี่ประมาณนี้ฮะ ปึ๊บ แล้วก็คลิกขวาครับผม blending ฮะ ใส่เงาให้มัน ใส่กรอบให้มันเพื่อที่จะง่ายต่อการอ่านนี่ กรอบเป็นสีขาวน่าจะตัดกันกับเอฟเฟกต์ของเราฮันนะเป็นไง ใหญ่ๆเลยสัก5เลเวลพอ ประมาณนี้ฮะ มาม่าเผ็ดที่สุดในโลกผมว่าต้องเอามันขึ้นมา อยู่ข้างบนแล้ว ข้างบน เอฟเฟกต์ข้างบนเอฟเฟกต์ นี่ มาม่าเผ็ดที่สุดในโลก ประมาณนี้ แล้วก็อีกสักตัวหนังสือหนึ่งแล้วกันนะ อร่อย มาก แต่เผ็ด แล้วก็ใส่ แบบนี้ <laughs> แล้วเปลี่ยนสีเป็นสี นี่อร่อยมากแต่เผ็ด ขยายใหญ่ๆเลย แล้วก็ลากมันขึ้นไปข้างบนครับ เพื่อที่จะไม่ให้มัน โดนบังนะ แล้วก็ เรา ไม่อยากทำซ้ำใช่ไหมเรา copy layer ที่เราทำไปแล้วนี่หาตัวหนังสือเนี่ยตัวหนังสือเราก็ copy ครับ copy layer style แล้วก็มา paste ใส่ตรงนี้ นี่มันก็จะเป็นเหมือนกันแล้วเป็นไงเสร็จแล้วครับหน้าปก คลิปง่ายๆนะฮะใช้เวลาทำประมาณ10 กว่านาทีเกือบ20 นาทีแต่ว่าอันนี้ผมสอนนะเวลามันก็เลยค่อนข้างนานแต่ถ้าทำชำนาญแล้วเนี่ยมันทำแป๊บเดียวครับอันนี้ผมคือต้องสอนแล้วก็อธิบายไปด้วยนะฮะก็ถ้าใครดูแล้วนะยังไม่เข้าใจนะฮะสามารถ คอมเมนต์มาถามได้นะแต่ขอให้ดูก่อนนะครับไม่เข้าใจลองกอกลับไป ดูให้ละเอียดถ้ามันไม่เข้าใจจริงๆนะทักมาถามคอมเมนต์ถามอันนี้ผมเต็มใจตอบแต่ถ้าคุณดูผ่านๆแล้วมาถามเนี่ย บางทีผมก็อาจจะไม่อยากตอบ <laughs> บางทีผมก็อาจจะตอบแบบกวนตีนไปโอเคแต่ไม่เป็นไรถ้ายังไงก็ทักมาถามได้อ่ะสำหรับนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้แล้วกันถ้าชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อติดตามรับชมวิดีโอใหม่ของ channel เราสำหรับนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย